สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูสูตรบนอีกสูตร 3 ตัว ตรงโต๊ด ก่อนไปดู ดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูเลย ประจำวันที่ 1/10/67 บน 4 จับคู่ ย้อนหลังดูก็คือ 905 867 90 เอาแม่นบ่วะ 0 9 5 8 6 7 ล่างไว้ที่ 28 นะ เราจะร้อย 10 หน่วยเลยเนาะ แสนหนึ่งครั้ง หลักร้อย แสนหนึ่งครั้ง 10 ล่าง หน่วยล่างสองครั้ง บวก 7 คงที่ หลักสิบ แสนหนึ่งครั้ง พัน 10 บน 10 ล่าง โอ้ ได้แต่ร้อย <laughs> บ่ได้ตัดอีก 10 ร้อยไว้ต่างหากเนาะ 10 บน บวก 5 คงที่ เอาใหม่ หลักหน่วยต้องมีใหม่อีกเด้นี่ 0 9 5 8 6 7 ล่าง 28 แสนหนึ่งครั้ง อันนี้ 10 หน่วย บวก 7 คงที่ มาบวกกันเลย 0 บวก 2 บวก 8 บวก 6 ไหม 8 สองครั้งเป็น 6 บวก 7 0 บวก 5 บวก 6 บวก 2 บวก 5 0 บวก 8 บวก 8 9 2 เป็น 8 เลยจ้ะ บวก 2 บวก 7 6 บวก 2 เป็น 8 8 บวก 7 เป็น 5 5 6 5 6 5 บวก 5 เป็น 10 6 บวก 2 เป็น 8 6 7 8 บวก 2 คงที่เป็น 0 นี่บวก 1 8 บวก 8 เป็น 16 6 บวก 7 เป็น 13 3 บวก 2 เป็น 5 6 บวก 1 เป็น 6 บวก 2 จับคู่กันก็คือ 8 เอาตัวนี้ก่อนเนาะ 8 5 8 6 0 5 0 6 หลักร้อยมี 5 กับ 6 5 0 6 6 0 6 เลขออกไปที่ 06 606 เอาตัวมันดีถูกเลยดิ 506 606 585 685 8 ชุดตรง แต่เราตัดเอาแค่นี้ เดี๋ยวตัวสุดท้ายจะจัดเต็มชุดให้ เลขเดียวก็คือ 199 606 ตามที่ 94 หลักร้อยมีแสน บวก 2 บวก 7 คงที่ มีแสน หลักสิบ หลักหน่วย หลักสิบล่าง บวก 5 คงที่ ตัวนี้ได้เขียนอีกใหม่แล้ว 199 606 ล่างไปที่ 94 แสนหนึ่งครั้ง หมื่นสองครั้ง หลักร้อยหนึ่งครั้ง 10 ล่างหนึ่งครั้ง บวก 7 คงที่ นี่นะคะ บวกกันเลยก็คือ 1 หลักร้อยนี่ ร้อย 1 บวก 9 บวก 8 บวก 7 4 2 เป็น 8 ได้จ้ะ ลัดเอาเลย อันนี้ 10 9 0 9 5 ไม่ได้ทำสัญลักษณ์เลย ตัวนี้ก็คือแสนหนึ่งครั้ง บวกหมื่นสองครั้งคือ 8 บวกหลักร้อยคือ 6 บวกหลักสิบคือ 9 บวก 7 คงที่ เท่ากับ เท่ากับ บวกกันเลย เป็น 10 เป็น 5 5 6 เป็น 10 เป็น 4 4 6 บวก 2 คงที่เลยจ้ะ นี่บวก 1 8 บวก 1 เป็น 9 เอามือ 7 บวก 9 เป็น 6 6 บวก 6 เป็น 12 2 บวก 8 เป็น 10 เหลือ 1 บวก 1 เป็น 2 บวก 2 เป็น 16 เรามาตัดก่อน เอาสี่หางก่อน 41 42 61 62 หลักร้อยเรามี 56 ก็คือ 562 662 ออกไปที่ 62 มาสุดท้ายที่เราจะใช้ จะเอา ที่มันจะแม่นไม่แม่น ก็คือ 608 662 ล่างไปที่ 37 แสนหนึ่งครั้งหลักร้อย หลักหน่วย ร้อย 10 หน่วย แสนหนึ่งครั้ง 10 ล่างหนึ่งครั้ง หน่วยล่างสองครั้ง บวก 7 คงที่ แสนหนึ่งครั้ง พันหนึ่งครั้ง 10 ล่าง 10 บนหนึ่งครั้ง 10 ล่างหนึ่งครั้ง บวก 5 คงที่ ตัวนี้เราได้ตั้งใหม่ 6 8 6 0 8 6 6 2 3 7 เราใช้ตัวนี้หนึ่งครั้ง หมื่นสองครั้ง ร้อยหนึ่งครั้ง 10 ล่างบวก 7 คงที่ มาบวกกันเลย หลักร้อยนี่ 6 บวก 3 บวก 4 บวก 7 7 2 14 ด้วยค่ะ 10 เลข 6 บวก 8 บวกหลัก 10 คือ 6 บวก 3 บวก 5 คงที่ หลักหน่วย หลักหน่วยก็คือ6บวก0 0คูณ2ก็ได้0บวกหลักร้อยคือ6บวกหลักสิบล่างเอา หลักสิบล่างบวก7คงที่6บวก4ก็เป็น10 3บวก7ก็เป็น10ได้0กับ1 6บวก6เป็น12บวก8เป็น15แล้ว6 7 8ได้8 8บวก2เท่ากับ0อันนี้บวก1นี่บวก1บวก2 7บวก3ก็เป็น10 6บวก6เป็น12 2 3ตัวนี้บวก1จับคู่ก็คือเอา2ตัวก่อนนะ หรือจะจับเอา2ตัวก่อนมันจึงจับง่ายเนาะ8เอาไว้ตรงไหนวะตรงนี้เลยเนาะ8 2 8 3 0 2 0 3เห็นบ่คะเห็นอยู่ดอกเนาะหลักร้อยก็คือ0เอาเต็มเลยเด้อ0 8 2 0 8 3 0 0 2 0 0 3 1 8 2 1 8 3 1 0 2 1 0 3ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น เอสการันตีให้82นะคะ ลอง83ตัวนี้ไม่เอาตัดออกไปเลย182 183แต่ถ้ามีตังก็จัดหมดไปเลย จัดหมดจัดเต็มสองหาง0ก็มีสิทธิ์มาได้ ถ้าใครไม่ชอบก็ตัดออกไป ไม่ต้องตัดแล้วเอาไว้เลย <laughs> เน้นๆ 82 83 02 ก็มีสิทธิ์ แล้วแต่ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน สี่หางตัว สี่หางเองจัดไปเลย ดูคำเตือน คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า